สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านสำหรับวันนี้ช่อง Rahu Channel ของเราจะพาทุกท่านไปเปิดตำนานเกี่ยวกับหนึ่งในเบญจภาคีของพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ก็คือพระกำแพงซุ้มกอ เจ้าของสมญามึงมีกูแล้วไม่จน จากคำพูดที่เราพูดติดปากกันนี้นะครับ ทุกวันนี้คงไม่มีใครกล้าเถียงเป็นแน่แท้ เพราะพระกำแพงซุ้มกอนี่องค์ดาราบางท่านนี่ที่เราเรียกกันว่าองค์เจ้าเงาะนี่ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันล่าสุดที่ 50 ล้านบาท พระกำแพงซุ้มกอนี่เป็นองค์ที่มีกระหนกสีแดง องค์เจ้าเงาะผู้ที่ค้นพบก็คือท่านอาจารย์เชียนธีรสาร ซึ่งเป็นผู้ค้นพบจากก้นหลุมนะครับ ท่านเป็นคนตั้งชื่อให้เนื่องจากผิวด้านหน้าและด้านหลังของพระที่ เจอในครั้งแรกนี้มีลารักลาดำเกาะติดแน่นไปหมด ซึ่งลาดังกล่าวนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งเมื่อพระได้อายุราดำก็จะขึ้น หากนำขึ้นจากกรุใหม่ๆแล้วพยายามล้างผิวพระจะเสียทันที ท่านก็ใช้กรรมวิธีการล้างถึง 11 ครั้งนะครับ เงาะก็เริ่มถอดรูปขึ้นเป็นพระสัง แต่ก็ยังทิ้งเศษราลักที่ติดด้านหลังบางองค์เพื่อยืนยันความแท้นะครับ สำหรับองค์เจ้าเงาะนี่ก็ย้ายกรุมาเรื่อยๆ เป็นของนักสะสมชื่อดังมากมายหลายท่านทีเดียว และก็ถือว่าเป็นองค์ที่แพงที่สุดตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งพระกำแพงซุ้มกอนี้จัดเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองกำแพงเพชร เป็นพระที่เป็นอมตะทั้งพุทธศิลป์และพุทธคุณถูกจัดในเบญจภาคีที่สูงสุดของพระเครื่องเมืองไทย พระกำแพงซุ้มกอเป็นพระที่ทำจากเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ทำจากเนื้อชินก็มีพุทธลักษณะนั้นเป็นพระประติมากรรมในสมัยสุโขทัยนั่งสมาธิลายกนกอยู่ด้านข้างขององค์พระประทับนั่งในบัวเล็บช้าง ขอบพระพิมพ์จะมีลักษณะโค้งมนคล้ายกอไก่ คนเก่าๆจึงเรียกกันว่าพระซุ้มกอ จากการค้นพบนะครับมีทั้งหมด 5 พิมพ์ประกอบด้วยพิมพ์ใหญ่ทั้งแบบมีกนกและไม่มีกนก ได้ออกเป็นสีดำอมน้ำตาลนะครับที่เราค้นพบแบบไม่มีกนก พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กพัดโบก พิมพ์ขนมเปี๊ยะ ซึ่งพระดังกล่าวนี้นะครับเราดูกันแล้วจะเห็นว่าเป็นศิลปะศรีลังกาอย่างชัดเจน พระกำแพงซุ้มกอนี้เนื้อพระทั้งหมดจะใช้ เนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้ จึงทำให้ลักษณะเนื้อพระมีลักษณะนุ่มมันละเอียด เมื่อนำมาสีกับผ้าเช็ดถูกับผ้าจะเกิดความมันวาวขึ้นมาทันที และเกิดมีจุดแดงๆเล็กๆที่เราสังเกตเห็นจุดนี้เรียกกันว่าว่านดอกมะขาม ซึ่งเกิดตามซอกขององค์พระและจะมีราดำจับอยู่บริเวณซอกแขนต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พบเจอได้ยากมากสำหรับพระกำแพงซุ้มกอนั้นขุดค้นพบ จะปรากฏอยู่บริเวณวัดบรมธาตุวัดพิกุลวัดพระฤาษีตลอดจนบริเวณลานทุ่งเศรษฐีสำหรับพระกำแพงซุ้มกอนั้นเป็นพระที่พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงมีครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดตลอดจนเรื่องโชคลาภจนมีคำพูดที่ติดปากกันแม้แต่โบราณกาลว่ามีกูแล้วไม่จน ปัจจุบันนี้พระกำแพงซุ้มกอถูกจัดอยู่ในหนึ่งในเบญจภาคีซึ่งมีราคาเล่นหากันสูงมาก จากตำนานนะครับพระเครื่องสกุลกำแพงเพชรมีตำนานปรากฏชัดเจนจากการพบจารึกแผ่นลานเงินในกรุขณะรื้อขึ้นเจดีย์ใหญ่ของวัดพระบรมธาตุเมืองนครชุมเมื่อพุทธศักราช 2392 สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังขึ้นมาเยี่ยมญาติที่เมืองกำแพงเพชรได้อ่านศิลาจารึกอักษรไทยโบราณที่วัดเสด็จฝั่งเมืองกำแพงเพชร ในจารึกได้กล่าวถึงกรรมวิธีสร้างพระอุปเทแห่งการอาราธนารวมถึงพุทธานุภาพอย่างมหัศจรรย์ ของพระเครื่องสกุลกำแพงเพชรหลายอย่าง นอกจากนี้ในพระราชนิพนธ์เรื่องเสด็จประพาสกำแพงเพชรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งเขียนเอาไว้เมื่อปี 2449 ก็ได้กล่าวถึงจารึกบนแผ่นลานทองอันมีข้อความเกี่ยวกับการขุดค้นพบพระต่างๆตามกรุอันสำคัญเกี่ยวกับเมืองกำแพงเพชรอันได้แก่ศิลาจารึกนครชุมที่กล่าวถึงการสร้างเมืองโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยเมื่อราวพุทธศักราช 1279 จากหลักฐานเทียบเคียงมีข้อสันนิษฐานหลายอย่างที่เชื่อได้ว่า โดยสรุปแล้ว พระซุ้มกอสร้างโดยพระมหาธรรมราชาลิไทยเมื่อครั้งดำรงพยศผู้ครองเมืองชากังราวในฐานะเมืองหน้าด่านสำคัญของอาณาจักรสุโขทัย ก่อนที่จะได้ทรงรับสถาปนาเป็นกษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์สุโขทัยดังนั้นอายุการสร้างพระกำแพงซุ้มกอนับจนถึงปัจจุบันจึงมีประมาณ 700-800 ปี สำหรับเนื้อพระซุ้มกอนี้เป็นเนื้อว่านผสมเกสรดอกไม้เป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมสูงสุดรองลงมาก็เป็นเนื้อว่านและเนื้อชินเงินปัจจุบันเนื้อชินเงิน พบหาได้ยากมากนะครับ ส่วนพิมพ์ขนมเปี๊ยะ ก็พบเจอราคาย่อมเยาลงมาแต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้ย่อมมีราคาเล่นหากันหลักแสนถึงหลักสิบสิบล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพบเจอมาง่ายสำหรับเนื้อหาของพระกำแพงซุ้มกอนี้ก็นำไปผสมในสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จโต ซึ่งสร้างออกมากระฉ่อนลือลั่น ครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Rahu Channel ของเราก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังหากถูกใจผิดพลาดประการใดก็ขอน้อมรับไว้นะครับ สวัสดีครับ